สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในรายการ The Big ไม่ใช่ อยู่ในรายการ Alpha Unlock Channel นะครับ วันนี้ผมจะพามา เล่น LINE RANGERS นะฮะ ซึ่งตอนนี้กำลังโหลดเข้าเกม เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่เข้าเกมเลยครับ ไป โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ในตัวเกมแล้วนะฮะ ซึ่ง เมื่อกี้นี้ผมแคสไปแล้ว มัน เสียงไม่ดีนะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ เลย ต้องมาทำใหม่เลยนะฮะ งั้นเดี๋ยวเราไปเจอ เอ้ย เดี๋ยวเราจะไปเล่นแม่เหล็ก2นะฮะ เราจะไปเอาบอลโฟเซนก่อน แต่ก่อนอื่นเราต้องรอก่อนนะฮะ เน็ตช้ามากเลย ไม่ใช่ กดผิดครับขอโทษด้วย นี่ฮะ ลูกบาศก์ เวทมนต์ นี่ฮะ บาฟอเซน สตอรี่ บาฝึกหัด บาพเนจรนี่โห ผมมีแล้วโห หมดเลย ซึ่งผมก็ไม่ได้ดูตอนนั้นนะฮะ ผมจะใช้คนโหดกันคนนี้ ไปบวกเขามาเป็นเพื่อน นะฮะ ผมไม่รู้จักเขาหรอก ก็เลยบวกมา โอเค ผมจะใช้ออโต้ โอ้ยแหละ โอ้โห ตีโคตรแรงเลย นี่ เอาน้ำแข็งไปกิน โอ้ยแหลกแหลก แป๊บนึงนะครับ โอ้ยแหลกเลย มาแล้วนะครับ งั้นก็ขอลาไปก่อนนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ